สวัสดีครับ ขอแนะนำหลักสูตร สั่งงานมอบหมายงาน และติดตามงานอย่างมีประสิทธิผลครับ หลักสูตรนี้เหมาะกับหัวหน้างานระดับต้นที่จำเป็นจะต้องสั่งงาน มอบหมายงาน และติดตามงานณจุดปฏิบัติงาน พร้อมกับทีมงานที่เป็นผู้ปฏิบัติการ ความใกล้ชิดของหัวหน้างานกับผู้ปฏิบัติงานนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และ Daily Operation ก็คือการปฏิบัติงานประจำวันเนี่ยหนีไม่พ้นครับ เรื่องของการสั่งงาน มอบหมายงาน และติดตามงานให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ หัวหน้างานจะทำอย่างไรกับการสั่งงาน และหัวหน้างานสามารถแยกออกหรือไม่ว่าสั่งงานกับมอบหมายงานต่างกันอย่างไร ใช่ครับ วันนี้หัวหน้างานบางท่านอาจจะแยกไม่ออก ก็อาจจะเผลอมอบหมายงานในสิ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องสั่งงาน และบางครั้งเนื่องจากงานยุ่ง หัวหน้างานก็มักจะลืมขั้นตอนหรือกระบวนการติดตามผลอย่างมีประสิทธิผลทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ หลักสูตรวันนี้ครับจะทำให้ผู้เรียนได้เห็นถึงความเหมือนและความต่าง พร้อมกับกระบวนการบริหารจัดการงานให้บรรลุเป้าหมาย โดยใช้ทักษะสั่งงาน มอบหมายงาน และติดตามงานอย่างมีประสิทธิผลครับ ในรายละเอียดของเนื้อหานั้นในช่วงแรกครับจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจความหมายของการสั่งงาน ordering ที่ดี เข้าใจความหมายและหลักการของการมอบหมายงานที่ดี delegation ครับและเข้าใจความหมายกับหลักการของการติดตามงานที่เกิดผลลัพธ์อย่างมีประสิทธิผล monitoring ครับพอได้เรียนรู้ถึงความหมายของในแต่ละเรื่องแล้วก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ ตัวอย่างเช่น เนื้อหาจะบอกว่าการสั่งงานเป็นเรื่องของการพูดคุยงานที่เป็นของน้องหรือผู้ปฏิบัติงานอยู่แล้วครับให้เขาปฏิบัติงานตามขั้นตอนหรือ job scope ของเขาครับ ส่วนการมอบหมายงานนั้นเป็นเรื่องของการมอบในสิ่งที่เป็นของหัวหน้านะครับให้กับน้องที่เราตั้งใจจะพัฒนาเขาเพิ่มขึ้นครับให้ทำแทนหัวหน้าในบางเรื่องเพื่อเป็นการฝึกฝน การติดตามงานไม่ใช่ไปทวงถาม ไม่ได้ไปดูที่ผลลัพธ์ของงาน แต่ติดตามงานเพื่อดูว่ามีอะไรที่จะต้องช่วยเหลือ มีอะไรที่จะให้คำปรึกษากับผู้ปฏิบัติงานได้อย่างทันท่วงทีครับหากมีการเรียนรู้และเข้าใจความเหมือนและความต่างของเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการบริหารผลการปฏิบัติงานณจุดปฏิบัติงาน หรือเป็น Daily Operation ได้ครับ หลังจากนั้นก็จะพาผู้เรียนลงลึกครับในแต่ละทักษะ ทักษะการสั่งงานที่ดี นะครับจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง ก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในแง่ของธรรมชาติ ต้องเรียนรู้ครับว่าทีมงานมีคุณสมบัติเด่นเรื่องอะไร และสโคปงานของทีมงานนั้นเป็นอย่างไร ใช้การสื่อสารที่ดีครับ และก็สั่งงานให้ชัดเจน เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน กระตุ้นครับให้ทีมงานนะครับเห็นประโยชน์ของงานที่เขาต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับงั้นการสั่งงานโดยลักษณะก็คือนำงานที่เป็นของผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่แล้วนะครับมาพูดคุยลงรายละเอียดและทำให้เขาเกิดความเข้าใจในงานของเขาอย่างชัดเจน แน่นอนครับในแง่ของเขาจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับงานของเขาเป็นลำดับแรกครับ หลังจากนั้นครับก็จะพาผู้เรียนให้เริ่มขยับขยายมาว่าในบางเรื่องที่เป็นงานของหัวหน้างานนั้น สามารถมอบหมายงานให้กับน้องได้มากน้อยแค่ไหน ก็จะพาผู้เรียนลงมาถึงความหมายแบบเจาะลึกเกี่ยวกับการมอบหมายงานที่ดี จุดประสงค์ของการมอบหมายงานนั้นมีความหลากหลายอยู่ครับ เช่น อยากจะให้เขาได้ฝึกฝนในงานที่หัวหน้าเคยทำอยู่ แต่หัวหน้าทำแล้วง่าย แต่น้องอาจจะทำได้ยาก หรืออยากจะพัฒนาเขาให้เขาเตรียมความพร้อมเพื่อจะเติบโต ก็มักจะมอบงานที่เป็นงานโปรเจกต์ให้กับเขานะครับ หรืออาจจะเป็นบางครั้งให้เขาฝึกแบ่งเบาภาระหัวหน้า เนื่องจากว่าหัวหน้าต้องมีการประชุมมีงานอื่นๆทำไงให้เขาสามารถแบ่งเบาภาระจะได้เกิดเป็นทีมเวิร์คขึ้นมามากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าการมอบหมายงานสิ่งที่ควรระวังก็คือต้องไม่ใช่มอบในสิ่งที่คนนี้เก่ง คนนี้เราสนิท เราก็มอบแต่คนนี้ครับ เพราะเราไว้วางใจ การมอบหมายงานควรกระจายให้ทั่วถึง เพราะหลักการมอบหมายงานที่ดีเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้บุคลากรสามารถเติบโตขึ้นมาในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้นั้นในแง่ของมุมมองของความคิดนะครับที่ผู้เรียนจะได้ทบทวนตัวเองว่าทุกวันนี้เขามอบหมายงานหรือไม่ หรือเขามอบหมายงานแล้วเป็นอย่างไร เขามอบหมายงานให้ใครคำถามเหล่านี้ครับจะอยู่ในคลาสก็จะทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจว่าอ๋อเขาควรจะต้องบริหารจัดการหลักการบริหารและมอบหมายงานให้เกิดประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้นครับแน่นอนครับทุกกิจกรรมก็จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้หยิบเคสต่างๆขึ้นมาใช้ในการปฏิบัติด้วยตัวเอง สุดท้ายครับก็จะทำให้เขาเห็นประโยชน์ของการติดตามงานที่ดีงั้นการติดตามงานมุ่งไปที่เป้าหมาย ไม่ได้ติดตามงานเพื่อจะจับผิด ไม่ได้ติดตามงานเพื่อจะไปจี้ปัญหาที่ทีมงานกำลังทำอยู่ แน่นอนครับตอนติดตามงานอาจจะเจอปัญหา อาจจะเจองานที่ดีเลย์หรืออาจจะเจองานที่ยังไม่ได้คืบหน้าไปสักเท่าไหร่นั้น การติดตามงานเพื่อเป็นการเข้าไปแก้ปัญหาและช่วยเหลือทีมงานล่วงหน้าครับ ดังนั้นเป็นการไปตรวจสอบ status และให้ความช่วยเหลือเป็นช่วงๆครับ อย่าลืมนะครับ การติดตามงานมักใช้ คู่กับการมอบหมายงานจะไม่ค่อยใช้กับงานที่สั่งการ งานที่สั่งการนั้นควรจะให้น้องเป็นคน report แต่หัวหน้าควรติดตามงานที่เป็นมอบหมาย งานที่เรามอบหมายน้องย่อมทำได้ไม่ดี น้องกำลังฝึกฝน หรือน้องขาดความเชี่ยวชาญนั้นหน้าที่เราครับติดตามงานเพื่อให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นในแง่ของการติดตามงานก็มักจะมีเรื่องของ coaching มีเรื่องของการให้ feedback มีเรื่องของการให้คำปรึกษาทางด้านเรื่องของความสามารถทางด้านเรื่องของงานและจิตใจของผู้ใต้บังคับบัญชา ก็จะเห็นภาพว่าหากทุกท่านในฐานะผู้เรียนนะครับเข้าใจเรื่องของการสั่งงาน มอบหมายงานติดตามงานที่ดี ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับการบริหารผลการปฏิบัติงานในเชิงของ Daily Operation ได้ หลักสูตรนี้ครับเหมาะกับหัวหน้างานระดับต้น หากองค์กรของท่านต้องการพัฒนาหัวหน้างานระดับต้น เพื่อให้สามารถสร้างผลลัพธ์ของงานร่วมกับทีมงานออกมาได้นะครับ ลองให้หลักสูตรนี้พัฒนาเขาครับ รู้ก่อนเลือกครับ หากท่านเข้าใจในเนื้อหาและคิดว่าเนื้อหาเหล่านี้ตอบโจทย์ความต้องการ หรือ pain point ของหัวหน้างานระดับต้นขององค์กรท่านอยู่นะครับ ลองตัดสินใจเลือกหลักสูตรนี้เพื่อนำไปพัฒนาหัวหน้างานระดับต้นของท่านดูครับ จะทำให้เขาสามารถที่จะบริหารงานประจำวันได้ดียิ่งขึ้นครับ หลักสูตรค่อนข้างเป็นที่นิยมครับ เพราะเป็นหลักสูตรพื้นฐานที่หัวหน้างานระดับต้นต้องใช้ทักษะเหล่านี้อยู่เป็นประจำในทุกๆวันในแง่ของการทำงานอยู่แล้ว ลองพิจารณาเลือกดูครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม สามารถติดต่อทางสถาบันได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ